นั้นถ้าเราสามารถทิ้งลมได้เร็วดุจกระพริบตา พอใจไม่พอใจมาจะเรื่องอะไรไม่สนใจ จะโกรธเจ้านายโกรธพ่อโกรธแม่โกรธเพื่อน พยาบาทเบียดเบียนใครก็ตามในโลกสิงสาราสัตว์นะ อะไรก็ตาม ไม่สนใจ ดับเร็วไหม ดุจกระพริบตาไหมหรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้ว หรือเหมือนหยดน้ำที่หยดลงในกระทะร้อนๆพอโดนกระทะฟับ แห้งไปเลย ฝึก อยู่ที่ฝึก ต้องตั้งจิตขนาดว่าหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบักบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่รู้ถึงประโยชน์นั้นจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี พยายามอย่าหยุดความเพียร ถ้าเรามีสุตตะอย่างนี้รู้อย่างเนี้ยมันเหลืออย่างเดียวคือความเพียรของเรา ความเพียรเราคิดแค่ต่อหนึ่งวันพอทำปัจจุบันแค่นั้น ทำปัจจุบัน เหมือนในพระสูตรที่ตรัสบอกเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ทำปัจจุบันให้อยู่ กับลมหายใจอยู่กับกายมากๆถ้าเราทำงานทำยังไงอยู่กับการงาน นะเหยียดแขนคู่แขนหยิบบาตรจีวรสังฆติ นะการดื่มการเคี้ยว การลิ้ม การอุจจาระการปัสสาวะ การมาการไป การหลับการตื่น การพูดการนิ่ง มีความรู้ตัว พูดก็พูดอย่างมีสติสัมปชัญญะได้ พูดด้วยสัมมาวาจาสี่ข้อ ไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้เขา คนเขาแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ถ้าคิดมาแล้วทิ้งอย่าไปเชื่อมัน ต้องเป็นผู้มีอำนาจเหนือครรลองแห่งจิต อย่าให้จิตมันลากไป เราต้องมีกำลังเหนือมัน